ถอดของเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ ก็จะเห็นสภาพเครื่องค่ะที่โดนน้ำค่อนข้างเยอะค่ะ ลูกค้านะคะซื้อมาติดตั้งเองค่ะ ปรากฏว่าตัวเครื่องมีปัญหานะคะ เราก็มาเปลี่ยนกันเป็นรุ่นนี้ค่ะ SSL FP นะคะ แล้วเราก็แนะนำให้ลูกค้าติดกล่องกันน้ำเพื่อใช้งานได้ในระยะยาวค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยก็มีกันสาดแล้วก็มีด้านข้างที่ยื่นออกมา ก็อาจจะโดนน้อยหน่อยก็ไม่ต้องติดกล่องนะคะ ติดด้านหน้าอย่างเดียวค่ะ รุ่นนี้คือ SSL FP ค่ะ 4 ระบบสแกนนิ้วรหัสการ์ดกุญแจค่ะ มาพร้อมกล่องกันน้ำค่ะ ที่มีด้านบนและด้านข้างที่บัง เพื่อไม่ให้ฝนเข้าไปในตัวเครื่องค่ะ ตัวนี้น่าจะเปลือยด้านหน้าไว้ เพราะว่าจะได้ใช้งานได้สะดวก แต่ด้านข้างก็ค่อนข้างลึกค่ะ เพราะฉะนั้นนะจะโดนน้ำในระดับละอองค่ะ ก็จะอุ่นใจในการใช้งานในระยะยาวค่ะ แล้วตัวเครื่องก็แนบเลยนะคะ แนบกับตัวบานเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยจะน้ำเข้ายากมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องค่ะ ก็จะมีกุญแจให้เป็นแมนนวลนะคะ ไขได้ทุกกรณีค่ะ มีให้ 2 ดอกค่ะ
ทีนี้เวลาใช้รหัสก็แตะหน้าจอให้สว่างครับ
กด 4 5 6 4 8 9 สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมอ่ะลองใช้นิ้วดู
รหัส master
เรียบร้อยจะดึงดึงดึงแล้วก็เข้าบ้านได้โอเค
ถ้าเราวางนิ้วไม่ตรงมันจะเป็นแบบนี้ครับ
มันจะตืดตืดืตืด
คอเราวางนิ้วไม่ตรงเนี่ยถ้าเมื่อกี้เรา
โอเค
add แบบนี้แต่เราใช้แบบนี้มันก็ได้ไม่ได้
อ๋อได้เหมือนกัน <laughs> บางทีมันก็ได้ไม่ได้แล้วแต่
อ๋อได้ ใช่ถ้า add แบบไหนใช้แบบนั้นครับ
โอเคทีนี้การ์ดรหัสนิ้วไปแล้วแล้วกุญแจ การใช้กุญแจเนี่ยตอนแรกมันจะมีที่ปิดอยู่นะคะ มันจะมีปิดเป็นแม่เหล็กดูดไว้ทีนี้กุญแจมันจะมีเขี้ยว มีแง่งมาให้
ไอ้ฝาเหล็กนี้หายไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับเกิดหลุดหายหรือว่าลูกค้าหยิบไปวางไว้ไหนเผลอลืมไม่ต้องกังวลครับแต่ว่ามันจะโชว์รูกุญแจแค่นั้นเอง
มีเขี้ยวมาให้แล้วก็ดึงอันนี้ออกมาได้เลย
มันจะมีรูแล้วก็จะมีเขี้ยวมากับกุญแจ ก็เหมือนกุญแจทั่วไปเลยครับไม่มีอะไร
วางแล้วหมุนได้เลยโอเค เป็นแมนนวล
ถ้าเครื่องมีแบตเตอรี่ก็กลับมาล็อกเหมือนเดิม
ก็คือแบตหมดก็ใช้ได้ค่ะไขอันนี้ไขได้ประตูแล้วมันล็อกอัตโนมัติใช่ไหมคะทีเนี้ยไอ้ตัวสับตัวเนี้ยคือสมมติว่าเราสับไว้เป็นสีแดงคนข้างนอกจะใช้ รหัสการ์ดนิ้วไม่ได้ยกเว้นกุญแจ
กุญแจก็จะไม่ได้ กุญแจก็ไม่ได้ครับ
ก็ไม่ได้โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าเปิดไว้ อย่างเงี้ยเปิดไว้อย่างเงี้ยแล้วสับไว้มันจะไม่ล็อก
ค่ะประมาณนี้
ก็คือเหมือนเป็นปิดแล้วก็ฐานเหมือนตัวเดิมเลยครับ ลูกค้าต้องเปลี่ยนทั้งหมด4ก้อน
ต้องระวังมันอยู่ข้างหลังอีกสองนะ
ของเดิม ของเดิม เหมือนของเดิมเลยครับ
อยู่ข้างหลัง โอเคเหมือนของเดิมเลยแต่ว่ามันจะแยกตรงนี้มันจะไม่อยู่
ลูกค้าไม่ต้องไปแกะเครื่องแล้วทีนี้ก็แกะแต่ฝาถ่านออกมาเปลี่ยนง่ายๆครับ
อันนี้เปลี่ยนปิดฝาอันนี้เลยโอเคค่ะประมาณนี้ค่ะ จะมีเขี้ยวตัวนี้ให้นะคะเพื่อไว้ดึงจุกที่ปิดตัวกุญแจพรางไว้ไม่ให้เห็นว่ามีกุญแจนะคะแล้วกุญแจก็จะมี2ดอกเดี๋ยวสอนวิธีการใช้งานอีกทีนะ เวลาประตูเข้าวงกบแล้วนะคะตัวนี้จะดันเข้าไปทำให้เดือยออกมาล็อกนะคะ ตัวนี้คือแมนนวลเราหมุนล็อกได้แมนนวลนะคะ โอเคทำให้ ได้ ตัวรั้วนะคะ โอเคค่ะ
เราก็ดึงกันอย่างนี้อยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
ถ้าว่าพี่ใช้การ์ดพี่ก็เอาการ์ดแตะได้เลย
แปะตรงกลางเลยเนาะ
ใช่ครับแตะตรงกลางตรงเลข5เลข8เนี่ยเวลาปิดเข้ามาไอ้กุญแจอยู่นี่
การแตะได้เลย
ไหน
กุญแจใช้ยากหน่อยมันจะมีตะขอนี่มาให้
อ๋อ อ้าวเหรอ
เอาตะขอนี่เสียบเข้าไปในรูเกี่ยวฝามันออกมา
ระวังร่วง
อ่า
ระวังร่วงหาย แล้วก็กุญแจเสียบเข้าไป
ไข
อ๋อ
หมุนได้เลย
เข้ามามันก็จะล็อก ก็ให้มันล็อกเสร็จก่อนเราค่อยปล่อยมือออกเนาะ
แล้วก็เอานี้ไปแปะไว้เหมือนเดิมเป็นแม่เหล็ก
เป็นแม่เหล็ก
อ่านี่ดีกว่าง่าย
ใช่ใช่ โอเค ทั้งหมดเครื่องนี้จะตอนนี้จะใช้ได้3ใบ ใบที่ให้ 2 แล้วก็นี้ใช่
อันนี้ก็ใช้ได้อันนี้ก็ใช้ได้ใช้ได้หมดเลย
อันนี้ใช้ได้ลองแตะดู
แล้วก็กุญแจลองใช้กุญแจแล้วก็ลองใช้การ์ด โอเคแค่นี้เลย
โอเค
ปิดประตูเดี๋ยวมันล็อกโอเค
เห็นแล้ว
ทีนี้ลองใช้ โอเคค่ะ
โอเค วางกันเลย
ลองใช้กุญแจดู ลองใช้กุญแจดูอ่ะ ระวังระวังร่วง
อันนี้นะ
ใช่ใช่ระวังร่วงถึง โอเค แล้วก็ขาย
ก็ ใช่ปะ อ๋อไม่ใช่
หงายหงายแบบนั้นแหละค่ะ
ไม่เข้า
ได้ไหมได้ไหม
อะไรก็อีกอัน
อาจจะต้องต่ำๆลงหน่อย ข้างล่างๆหน่อยอย่างนี้ให้มันชิดข้างล่าง
เออให้มาชิ้นล่าง
โอเคหมุน
เออ
เรียบร้อยทำเป็นแนวตั้งแล้วก็ดึงออกโอเคดึงออกโอเคแล้วก็เอาไอ้
อ่ะ เอาอีกทีหนึ่งดิ
จุก อีกทีหนึ่ง
อ่าได้ได้ได้
โอเค
เออเมื่อกี้นี่ไม่เข้า
คือต้องให้มันฐานล่างตรงไหน่แล้วก็เอานี้เอาหมุดปิดไว้
อ่าใช
แม่เหล็กดึง โอเคค่ะหมดนะ